สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้าไพมาเก็บยางเนาะค่ะเนาะ ยุ่งยากงานหลายพี่น้องเอ้ย บ่ใครได้เข้าไปเลยพี่น้องเอ้ยขออภัยหลายๆเด้อ บ่ได้ไปตอบไปเบิ่งปานใด จักหน่อยก็เกี่ยวข้าวล่ะพี่น้องยากงาน ตอนนี้ก็มาเก็บยางเนาะค่ะเนาะแล้วไปแล้วสวนหนึ่งนี่สวนที่สองค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ป้าไพก็อาจจะล่าช้าจักหน่อยเด้อค่ะเด้อพี่น้องขออภัยหลายๆ ตอนนี้ก็พักเมื่อยอยู่ค่ะเมื่อยหลาย กว่าจะแล้วเนาะ กว่าจะเสร็จงานในสวนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หนานี่ก็นาเวียกนางานเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องหลายๆคนก็สิยากคือกันแล้วเนาะค่ะ สำหรับป้าไพนี่แหละผู้หนึ่งเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะ สู้ๆไปค่ะพี่น้อง สู้ๆไปนะคะ จ้าขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนค่ะ ได้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ